และนี่นะครับผมคือหนึ่งความคิดหนึ่งภูมิปัญญาชาวบ้านของพี่น้องอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับผมของคุณปู่นตินนะครับ นี่คือการ จัด กระบวนการในการทำกินของต้นทุเรียนนะครับโดยใช้ แนวคิดนะครับผมหนึ่งครัวเรือนนะครับผมสองทางสองช่องทางหากินนะครับ แต่มีกี่ต้นก็ใส่ไว้นะครับโดยการเปรียบเปยนะครับผมนานาสังเกตต้นนี้นะครับผม ต้นนี้จะเป็นต้นต่อนะครับผมทุเรียนบ้านนะครับที่มีความแข็งแรง ทนนะครับผม แล้วก็จะเอามานี่นะครับถ้าใช้หลักการ หนึ่งครัวเรือนนะครับหากิน2และ3ช่องทางนะครับนานาเห็นไหมครับจะมี3ลำต้นนะครับเดี๋ยวอาตอนจะเอามาทาบใส่กันนะครับผมโดยให้ มีความแข็งแรงและ คือมีการ ดูดซึมนะครับแร่ธาตุอาหาร เพื่อพยุงตัวเอง ให้ได้หลายช่องทางเยอะที่สุดนะครับ นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านครับและนักคิดใหม่ครับ นะพี่น้องท่านไหนนะครับผม จะนำไปใช้ก็ไม่หวงนะครับผมเพื่อเป็นการต่อยอดนะครับหรือว่าถ้าไม่เห็นด้วยก็ลองใช้วิธีอื่นนะครับผม เพราะ ที่นี่ก็ใช้หลักการนี้ในการทำทุเรียนนะครับผม นะให้ดูภายรอบต้นนะครับผม ส่วนด้านบนนะครับจะเป็นการตัดพุ่มออกนะครับแล้วก็จะมีการแต่งยอดแต่งกิ่งแต่งใบนะครับผม ให้ความลงตัวและสวยงามนะครับผม นี่ครับ น้าตินให้ดูรอบๆเลยนะครับ นี่ครับ ขออภัยนะครับผมในความก้มสั่นนะครับวันนี้น้าตินก็กลับมาก็ ถ่ายทำให้พี่น้องให้ดูกันนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์ในการต่อยอดธุรกิจการเกษตรนะครับผมสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับผม นี่คือ รอบๆต้นที่น้าตินถ่ายให้ดูนะครับ และขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้น้าตินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับผมมีแต่ความสุขความเจริญนะครับโชคดีมีเงินใช้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับกับรายการน้าตินโชรสนะครับบายน้าตินไปนาครับสวัสดีครับ